สวัสดีครับ มาพบกับตินตั้นสองพี่น้องครับ
สองพี่น้อง
วันนี้ผมจะมาต่อเลโก้ชิ้นเล็กครับ อันนี้เด็กสามารถสามารถซื้อเองได้ครับ เก็บตังค์ซื้อเองในราคาแค่สิบหกบาทครับ วันนี้ผมจะมารีวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าการแกะอันนี้และทำอย่างนี้มันยังไง มันจะมีบอกว่าเราต้องต่อสร้างยังไงข้างหลังตรงนี้ครับ ซึ่งเราก็ต้องแกะออกมาและเริ่มแกะตรงนี้ครับ
ของออสตินเป็นตัวอะไรครับ
ของผมเป็นเครื่องบินครับ ของน้องเป็น robot ครับ
ไหนไททันโชว์หน่อย โชว์กล่องหน่อย
เด็ดเด็ด
แล้วเราก็ต้องเทแบบนี้ครับ แล้วเราก็ต้องดูข้างหลังครับ
อืมแกะไม่ได้
หกชิ้น
เด็ดเด็ดแกะไม่ได้
ผมเจอชิ้นหกชิ้นแล้วครับ
แกะไม่ได้
โอ้ยพี่
อ่ามันเจือวีจือ
ผ่านมาแล้วสิบนาทีครับ อันนี้คือผลงานที่ผมทำได้ครับ ส่วนอันนี้สำผลงานสำหรับน้องผมครับ อันนี้คือ
ไม่ดี
อันนี้น้องผมอยากได้ผมก็ทำให้น้องครับ อันนี้คือแม่ผมซื้อให้ผมครับ ผมทำเองครับ คือ ผมทำเสร็จแล้วครับ
เอีย
และเราก็เล่นได้ครับ อันนี้สามารถหมุนได้ครับ อันนี้มันสามารถเคลื่อนที่ได้
ขอไปด้านด้วยและขาสามารถขยับ
ตรงนี้ตรงนี้มันก็สามารถหมุนได้ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ
มันสามารถหมุนแขนขาได้
แต่มันพังนิดนึงครับ
นี่ ไม่อยากทำให้มันจริง
โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้กำลังใจให้ผมกับน้องผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ